ยังคงติดตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นดราม่าใหญ่ของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่ล่าสุดนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการรวบตัวทั้ง สิบแปด บอสนะครับแล้วก็นำตัวไปฝากขังตามหมายจับศาลอาญารัชดาไปที่เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งทั้งนี้ก็ยังเหลือทางด้านของบอสพอลนะครับเพียงคนเดียวที่เจ้าตัวนั้นประสงค์ให้การเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการที่จะต่อสู้คดีนะครับแล้วก็เตรียมฝากขังต่อชั้นศาลในวันต่อไป และล่าสุดนี้นะครับในเพจอีซอขยี้ข่าวก็ได้มีการออกมาโพสต์เล่าเกี่ยวกับบอสพอลนะครับโดยได้ระบุว่าก่อนที่บอสพอลจะกลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ในอดีตนั้นบอสพอลเคยใช้ชื่อว่านายนิชพลทองมีหรือว่าคุณเป้แต่ว่าต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นนายวรัตพลวรัตวรกุลหรือว่าบอสพอลนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับบอสพอลก็ยังเคยได้ออกมาเล่าในรายการตีสิบอีกด้วยนะครับว่าในอดีตแม่ของตนเป็นคนงานก่อสร้างมีรายได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนพ่อก็ทิ้งไปตั้งแต่อายุสามขวบชีวิตของเขาต้องทำงานหลายอย่างเริ่มตั้งแต่พนักงานรับโทรศัพท์นักดนตรีกลางคืนเด็กเสิร์ฟเบียร์จนกระทั่งวันหนึ่งบอสพอลได้สนใจที่จะทำธุรกิจจึงได้มาเป็นเครือข่ายธุรกิจขายตรงของ Jeunesse Global และบอสพอลก็ได้ไต่เต้าจนไประดับ Diamond Director โดยมีนายธเนศวงศาอดีตผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเจ้าพ่อธุรกิจขายตรงชื่อดังเป็น upline ของบอสพอลและอยู่ในตำแหน่งของ Double Diamond Director นั่นเองครับ จนท้ายที่สุดนะครับบอสพอลก็ได้สั่งสมความชำนาญออกจากธุรกิจ Jeunesse Global นะครับแล้วก็หันมาทำ ดิไอคอน เอง โดยในตอนแรกนะครับก็มีการจดทะเบียนเป็นการค้าปลีกเน้นการขายสินค้าแล้วก็หาคนมาขยายเครือข่ายด้วยการเสนอให้มีการเปิดบิลแล้วก็จะพาลูกขายไปเที่ยวตามที่ต่างๆยิ่งเปิดบิลได้มากก็จะยิ่งได้ทริปเที่ยวมากนะครับก่อนที่ต่อมาธุรกิจ ดิไอคอน นะครับจะโดนฟ้องร้องจนบอสพอลนะครับต้องมีการไปจดทะเบียนให้เป็นธุรกิจขายแบบตรงแล้วก็เริ่มเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายนะครับมาเป็นคนทั่วไปที่อยากจะเกษียณอยากประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตและนับจากนั้นมานะครับบอสพอลก็เริ่มเดินสายออกสื่อต่างๆนะครับทั้งทีวีหนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อออนไลน์นะครับแล้วก็เริ่มทำศัลยกรรมไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเรื่อยๆจนกลายมาเป็นหน้าใหม่อย่างทุกวันนี้นั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์